คืนคริสต์มาสอีฟ เด็ก5คนหายไปในกองเพลิง ตำรวจบอกว่าพวกเขาเสียชีวิต แต่เรื่องที่แปลกที่สุดก็คือ หลังไฟมอด เจ้าหน้าที่ไม่พบร่างหรือชิ้นส่วนกระดูกของเด็กๆเลยแม้แต่ชิ้นเดียว พ่อแม่เชื่อว่าลูกๆยังไม่ตาย เพราะก่อนไฟไหม้มีคนมาขู่ว่าบ้านจะมอดเป็นควัน บันไดที่ใช้ปีนขึ้นชั้นสองหายไปอย่างปริศนา รถบรรทุก2คันสตาร์ทไม่ติด และที่น่าขนลุกที่สุด มีพยานเห็นเด็กๆที่หน้าตาคล้ายกันนั่งอยู่ในรถที่ขับผ่านไปในคืนนั้น 20 ปีต่อมา ครอบครัวได้รับจดหมายปริศนา พร้อมรูปถ่ายของชายหนุ่มที่หน้าเหมือนหลุยส์ลูกชายที่หายไป พวกเขาถูกลักพาตัวไป หรือความจริงถูกเผาไปพร้อมกับบ้านหลังนั้น คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กตระกูลซอดเดอร์ คอมเมนต์เลย